สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 111 ข้อ 2 เขียนจำนวนในรูปกระจาย ข้อ 2.1 16 เท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด 16 เท่ากับ 10 บวกด้วย 6 16 เท่ากับ 10 บวก 6 13 เท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด 13 เท่ากับ 10 บวกด้วย 3 13 เท่ากับ 10 บวก 3 11 เท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด 11 เท่ากับ 10 บวกด้วย 1 11 เท่ากับ 10 บวก 1 14 เท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด 14 เท่ากับ 10 บวกด้วย 4 14 เท่ากับ 10 บวก 4 20 เท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด 20 เท่ากับ 20 บวกด้วย 0 20 เท่ากับ 20 บวก 0 ข้อ 2.2 12 เท่ากับ เขียนในรูปกระจายก็จะได้ว่า 10 บวก 2 12 เท่ากับ 10 บวก 2 15เขียนในรูปกระจาย15เท่ากับ10บวก5 15เท่ากับ10บวก5 17เขียนในรูปกระจาย17เท่ากับ10บวก7 17เท่ากับ10บวก7 18เขียนในรูปกระจาย18เท่ากับ10บวก8 18เท่ากับ10บวก8 19เขียนในรูปกระจาย19เท่ากับ10บวก9 19เท่ากับ10บวก9เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเขียนจำนวนในรูปกระจายง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ